ตอนนี้เราเคยชิดเชยทุกคืนเราต่างเริง
วันนี้มาพบเกษตรกร มาปลูกผัก
ทำการเกษตร
ปลูกผักบรรยากาศยามเช้ามีเสียงเพลงออกมาจากเสาไฟฟ้า
เลย
เป็นเพลงที่เพลิดเพลินฟังแล้ว มีความสุข บรรยากาศชีวิตยามเช้าๆของเกษตรกรนี่ ในชนบท หาดูได้ยากครับ คนเมืองนี่หาความสุขแบบนี้น้อย
อืม
แต่นี่ ลุงวิทย์อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับ
โอเคดีดีดี
ลุงวิทย์อายุเท่าไหร่แล้ว
โอ้73แล้ว
อายุ73ครับเช้าๆตื่นมาทำการเกษตรอยู่ตอนนี้ปลูกอะไรครับ
ทำการเกษตร
ตอนนี้ปลูกอะไรครับ
อ่า
ปลูกอะไร วันนี้ปลูกอะไร
วันนี้ใส่โอ้ใส่มาแล้วเรานี่ใส่มัน ถั่วลันเตา
ถั่วลันเตา
ลันเตา
ปลูกถั่วลันเตาออกมาตั้งแต่
ลันเตาเราผักกันตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งเราผักชี
ผักชีผักกาดกวางตุ้ง
ผักผัก เพราะมันเรียกอะไรภาษาไทยเรียกอะไร
ผัก <laughs>
ผักภาษาไทยเรียกอะไรผักปอมเนี่ย
ผักป้อมผักชีนะผักชี
ผักชีเนี่ย
ผักชี
เออ
ครับ
แค่นั้นแหละ
<coughs>
ปลูกนิดนี่อันนี้หน่อยอันนี้หน่อยเขาใส่กันเอาเล็กเล็กด้วย
อืม ครับ เป็น เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ
เอาแล้วเราไม่ต้องโลภมาก
เอาแล้ว ใช่
เออ
เรากินไม่หมดแล้วก็
ถูกแล้ว
ขาย
อืม
กระเพาะเราก็ไม่ใช่ใหญ่มากก็กินแค่พออิ่ม
ถูกแล้วถูกแม่นแม่นแม่นแล้วใช่
ครับ ก็ทำไปมีความสุขดีเนาะมีความสุขดีครับ
มีความสุข
ออกมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยครับ
ออกบ้านมาได้5 โมง
5 โมง
5 โมงเช้า
ตี 5เนาะ5 โมงตี
นี่ฮะ
5กลางวันมันแดดร้อน
ถูกแล้ว
ตอนเช้าๆนี่สดชื่นดีอากาศดี ตอนนี้ก็ใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วมีหมอกลงทั่วไป
อากาศดี อ๋อตอนนี้6 โมงบ่ายยังมาเกิงเนี่ย6 โมงยังมาเกิงเลยลูก
ครับ ชีวิตมีความสุขดีครับใครอยากมีความสุขอย่างลุงวิทย์ก็มาอยู่ชนบทเด้อ
อย่างนี้ สบายใจสบายใจ
<laughs> สบายใจครับ
แรงมาออกกำลังกายวิ่งเนี้ย
ออกกำลังกายเลย
ออกแล้วแข็ง
ยังแข็งแรงอยู่70กว่ายังแข็งแรงอยู่
ถูกแล้ว
ครับ มีเพลงฟังเบาๆ
ขึ้น ถูกต้อง
ใช่ใช่ สบายใจดีครับ